ช่วงนี้บ่ายนี้มีอะไรค่ะ เราไปชมพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตอนที่ 3 กันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นุ่นยังอยู่ที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจังหวัดปทุมธานีค่ะ จะพาคุณผู้ชมนั้นมาดูเรื่องใกล้ตัวคนเมืองอย่างเราๆเนี่ยแหละค่ะ คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าคนเมืองที่อาศัยอยู่ตามอพาร์ตเมนต์หรือว่าคอนโดอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ สามารถทำการเกษตรได้ แต่ว่าจะทำอย่างไรนั้น เดี๋ยวไปหาคำตอบพร้อมกันค่ะ และตอนนี้นะคะนุ่นก็อยู่กับพี่สองค่ะ ซึ่งจะมาเป็นวิทยากรให้กับเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่สองค่ะ
สวัสดีครับ
พี่สองค่ะเป็นที่ทราบกันดีเนี่ยนะคะ ว่าชีวิตของคนในเมืองมีพื้นที่อยู่อาศัยค่อนข้างจำกัด หากเราอยากจะทำการเกษตร อยากกินผักปลอดสารพิษมีชีวิตคุณภาพที่ดีขึ้น เราสามารถทำได้ไหมคะ
จริงๆแล้วคนเมืองเนี่ยสามารถทำการเกษตรได้นะครับ แต่ว่าคนเมืองเนี่ยโดยส่วนใหญ่เราไปยึดติดกับการทำเกษตรที่เห็นจากชนบทมากเกินไป การทำเกษตรเนี่ยมันต้องมีการดูแลเป็นพิเศษหน่อยสำหรับการทำเกษตรในเมือง เพราะว่าการปลูกผักพืชทั่วไปเนี่ยนะครับมันต้องอยู่ในภาชนะ ทีนี้ภาชนะตัวนี้เนี่ยทำให้พืชเนี่ยถูกจำกัดพื้นที่ เพราะฉะนั้นคนปลูกเองเนี่ยต้องขยันนะครับในการที่จะให้ธาตุอาหารให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนเข้าไป
ค่ะ
เพื่อพืชผักเนี่ยจะได้โตสมบูรณ์
ทีนี้ในส่วนของเทคนิคในการปลูกที่สอนเขามีการสาธิตพืชผักอะไรบ้างคะ
ครับ โอ้ที่นี่ปลูกหมดครับปลูกหมดตั้งแต่ผักพื้นบ้านที่เราแทบจะไม่รู้จักนะครับ อย่างเช่นมะกอก มันปูผักแต้วนะครับ
ค่ะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานี้ไม่ได้ปลูกในสภาพปกติ
ถูกต้องครับ
ปลูกในไหนคะ
นะครับมีนะครับ1บนหลังคาบ้าน
อ่าฮะ
นะครับ2บนพื้นที่ดาดฟ้า
ค่ะ
3ในกระถาง4ในภาชนะเหลือใช้ แล้วก็5เนี่ยเราปลูกในภาชนะที่ปลูกบนพื้นปูนได้ ข้อจำกัดหรือว่าข้อเสียของพื้นปูนเนี่ยเขาจะรับแสงอาทิตย์แล้วสะสมความร้อนไว้เยอะ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำแปลงปลูกเนี่ยนะครับเราต้องมี
อือฮึ
วัสดุ กั้นกลางระหว่างดินกับพื้นก่อนนะเพราะฉะนั้นที่นี่เนี่ยใช้วัสดุเป็นกาบมะพร้าวในการช่วยซับความร้อนแล้วก็อุ้มความชื้นเอาไว้จากน้ำต้องบอกให้เกษตรกรหรือว่าคนที่อยากจะปลูกในเมืองเนี่ยเข้าใจก่อนว่าดินเนี่ยไม่ใช่ส่วนหลักของการปลูกพืชนะครับแต่ดินเป็นเพียงส่วนที่ใช้ยึดเกาะของรากพืชเท่านั้นแต่ในเรื่องของธาตุอาหารถ้าเราเติมลงไปใส่ลงไปอย่างพอเพียงเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ
เจริญเติบโตแน่นอน
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่สองมากๆเลยนะคะ ที่มาให้ข้อมูลความรู้กับเราค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะหมดเวลาแล้วสำหรับในช่วงของบ่ายนี้มีอะไร วันนี้นุ่นและพี่สองลาไปก่อน สวัสดีค่ะ